โอ้แต่ ละเอียดมาแล้วครับเนี่ย เป็นห้อยกระสอบ แกบที่ห้องนะครับ เงื่อนยุบลงไปเลยอ่ะอ่ะลูก bye bye ก่อน bye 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 น้องพี่ bye bye พ่อไปเร็ว bye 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 นะ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้วันที่ 7 พฤศจิกายน 2564 ครับเรามา อู่ต่อเรือช่างอินทรีครับ ตอนนี้เวลาประมาณสัก 16:30 น.นะครับ บรรยากาศในอู่ครับ หลังจากเมื่อวานนี้ ถอดแมสก่อน เห็นช่างอินทรีเพิ่นเอารูปลงนะครับว่า เพิ่นลงสี เรือนครทีวีแล้วนะครับ มาเบิ่งกัน เป็นแนวใดเนี่ย โอ้ เงาวับเลยครับ แต่ก็มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าคัดอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะถ้า <laughs> เรือนครทีวีนี่ตอนนั้น โอ้เงาครับเงา สี ต้องเบิ่งสีขอบครับ สีขอบนี่เพิ่นลงอันรองพื้นไว้ตอนนี้นะครับ ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นน่ะลงสีหยังครับ โอ้แต่ ละเอียดมาแล้วครับเนี่ย บ่มีรอยบ่มีอันเป็น คุยๆ <laughs> บ่มีเลยนะครับ ป่ะ มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดลำใดเนี่ย
แก้วผู้หลวงนะคัดแก้ว
โอ้คัดแก้วผู้หลวง
คัดยา
เสียงว่า
เฮ็ดแทน
มีแต่งานคัดอย่างเดียวเลย
ครับ
โอ้อันนี้ลงสีแต่มื้อใดเด้
โอ้เมื่อวาน
อ๋อ
เมื่อก่อน เมื่อวานเขาไปมางานศพ
บ่อ๋อ โอ้
เมื่อก่อน
ทรง
ลูกพี่จัดเอง
โอ้ทรงคัดยากขนาดเนาะมึง คำเพิ่นว่าไม้มันจะเป็นอันเป็นคุยเป็นหยังเนาะที่สร้างเพิ่นว่าอ๋อ
ครับ แต่ก็ยังใครกว่าไม่แข็งๆ
อ๋อจอแล้วแล้วว่าเหลือแต่ลงสีครับเก็บทางไหนเหรอวะนี่ โอ้จนติดเรียบร้อย
พวกไม้เนี่ยแข็งไม้แข็งคัดไปคัดไปในหลายที่เก่า
โอ้
แต่พวกนี้คัดไปพวกไม่ซักพวกยังคัดไปมันแบบ ไปมือเขาอยู่
อืม
น้ำยามมาแล้วบ่ปรับไป
โอ้ยว่าสิยังนะ มื้อนี้สั่งมาหลายอยู่
ซ้ำเก่า
ส่ำเก่า
ครับ
โอ้
ถ้าจะไปเขากันมา
<laughs> มันยังบ่แล้วนะคักอยู่เนาะ แก้วภูหลวงอ๋อคัดแล้วก็เก็บแผล ไอ้ยะ
สิมาแล้วก่อนงานกฐิน
กฐินของอัน
ครับ
วัดไตโอ้แม่นๆๆ โอ้ยประมาณช่วงมื้อใด พู้นแหล้วจะ
บ่แน่ใจ
บุญวัดเพิ่นพู้นแหล้ว
ใกล้แล้วล่ะ
โอ้แต่ไกลเนาะเพราะว่าแต่ละวัดก็เริ่มเฮ็ดกฐินแล้ว อ๋อ
สิลงไปเอาโคนคุณหน่อยนี่คือพลังอยู่
คนอยู่ไสอยู่วัด
ครับ
อ๋อ
เฮ็ดไม้แต่ให้โคน ตัวเก่ามาคัดใส่
โอ้คนก็โอ้เพราะว่า เบ้าเก่าก็ บ่ได้แกะ
ครับ
อ๋อ ไอ้ยะ
สิได้แกะบ่ได้แกะก็สิเอามาใส่ลองมือกัน
<laughs>
ถ้ามันบ่ได้ก็จะ แก้ไขด้วย
อ๋อ
พี่ถามว่า
อืม โอเคโอเคครับ
นั่นสิง่ายคำว่าใส่โค้ดใส่ให้บ่ใส่โค้ดใส่ให้มัน
เก็บ อืม แต่ว่าจนแล้วมาแล้วบ่คนกับไทย
ยังครับ
ยัง
โค้ด ยังไม่ได้ประกอบ
โอ้แต่เฮ็ดไว้แล้ว
ครับเตรียมให้
อ๋อ
ยังไม่ได้ประกอบ เขาเจ้าสิง่ายมันนี่เลยว่าเขาเจ้าง่ายแล้ว เดี๋ยวเขาเจ้าไปพูดบ่เลย
อ๋อ
ยังไม่ได้ใส่ดอก
<laughs> โอ้เพิ่นเอาลอกไปเหรอ อ๋อ
พอแล้วใส่พ้น
อาศัยคน
ใส่พ้นลาย เขาเจ้าไปพุ่นก็ได้เดี๋ยว
อืม นี่ครับ อ๋อ
หกรอบ
หกรอบ ป้า
ปกติสี่อยู่
เออ
ที่สี่รอบ
อื้อฮือ หกรอบเลยวะติป้าสมพอยังเงาขนาด
ยังถือว่าคัดบ่ว่ายังบ่ได้บ่ได้ถ้าคัดมันได้ก็บ่กัน
อืม อ๋อ
ส่วนมากมันสิอยู่แค่สี่รอบ
เออ
ยังบ่ขึ้นยังมัน ซึมลงในไว้แห้งก็หวังสี่รอบห้ารอบ
อืม
บ่เคยตาสิฮอดหกจักเทื่อ
<laughs> โอ้เหลื่อมขนาด
ถ้าเน้นๆเนี่ยพวกสติ๊กเกอร์พวกแพ้สติ๊กเกอร์อีก2-3 ปีมันสิบ่ฟ้องมันจริง
อืม
ส่วนมากมันสิแพ้สติ๊กเกอร์มันฟ้องมันเหมือน ลำเก่ามันฟ้องมันบ่ลอกมันก็บ่ขึ้นมาก็เบิ่งยากมัน
เออ เออ โอ
เบิ่ง
้
มันพอปีบ่แล้วนะครับ ถ้าพื้นมันเรียบมันก็บ่มีฟองอากาศมันก็
อืม
อยู่นาน
อืม
มันก็พี่มันเลยเน้นแค่นี้นะ
โอ้ หมดแดง
ออกไป2-3 เดือนน่ะฟ้องแล้วสติ๊กเกอร์
อืม
คือเนื้อเก่า บ่มาแต่มือความเป็นมาตรฐาน
อ๋อ อ๋อเรียบเลย โอเคครับ
ออกไปแรกๆมันสติ๊กเกอร์ลอกบ้างแล้วก็ฟ้องบ้างออกมาโค้งบ่ออกมา
อืม อ๋อ
คือประมาณว่าบ่ค่อยมี
อืมเหลื่อมขนาดครับ โอเคครับ อุ้ยหมดแดง <coughs> นี่ครับ โอ้เหลื่อมดีขนาดนะครับ <coughs> โอ้ ก็ ถือว่าลงสีทางนอกเสร็จแล้วครับ แต่จะยังเหลือเบ้านี่ครับ มาใส่เบ้าใส่หยัง ใส่เบ้าทั้งหัวท้ายนะครับ โอเค เงาวับ เดี๋ยวเบิ่งทางในก่อนนะครับ น่าสิมีเคลื่อนไหวแค่2ลำนี่แหละครับ จากบ่ได้มาตั้งแต่วันที่31เนาะนะครับ เรือเจ้าแม่แก้วภูหลวงนะครับช่างก็บอกว่าเพิ่นได้เฮ็ดให้แล้วก่อน บุญกฐินของวัดใต้นะครับวัดไตรภูมิครับ เนี่ยครับ ก็เป็นการ ความเก็บแผลล่ะครับ ยังเหนียวๆอยู่เลยเนี่ยนะครับ แสดงว่าน่าจะเพิ่งเฮ็ดช่วงแลงๆเนี่ยนะครับเพิ่งอัดกาวลงไปนะครับ ส่วนนคร <laughs> เทพนรสิงห์88ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ มีน่าจะขึ้นเรือ10อีกรอบหนึ่งครับ โอ้แต่แผลเยอะครับแผลเยอะ อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวเนาะ ก็ใกล้แล้วครับเรือนครเทวีก็ เหลือพลิกขึ้นมา แล้วก็ เก็บแผลด้านใน ลงสี ใส่ แม่นหยังเกาะ ใส่โคน ใส่ท้ายก็เรียบร้อยนะครับ สีที่สั่งไปก็ลงไป6รอบว่ะ อันนี้เป็นโคนกับ ท้ายเก่า อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวมื้อนี้เนาะวันที่ 7 พฤศจิกายน 2564 ครับ ลำอื่นๆนะครับบรรยากาศ ยังเหมือนเดิมนะครับ เพชรขมูล นี่มาคว่ำอยู่ตรงนี้แล้วเบิ่งจักหน่อย ก็ ใน มีจุดที่เป็นเสริมไม้เข้าไปเนาะนี่ตรงนี้ อาจจะประมาณคอหนึ่งมั้ง มันยังบ่ถึงคอซ้ำ <laughs> ตรงนี้ ก็ครบ1ปีครับ สภาพ ถ้าตากแดดไว้ เนี่ย ก็แตกแล้วครับ <laughs> แตกยาวเลยเนี่ย น่าจะต้องได้เอ็ดใหม่อ่ะ จ้า ตรงนี้เป็นห้อย เป็นห้อยกระสอบ แกบที่ห้องนะครับ เหือหยุบลงไปเลยอะ <laughs> อะไรลูก สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่มื้อต่อไปเนาะ โอเคครับลูกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายนะพี่บ๊ายบายพ่อไปเร็ว บ๊ายบายพ่อไปเร็ว บ๊ายบายพ่อก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้ยไม่ได้เรื่องได้ราวพี่สังบ๊ายบาย บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันมื้อต่อไป สวัสดีครับ เอาเลียเอา เลียเอา